โอเคครับสวัสดีทุกคนด้วยครับมื้อนี้ก็อยู่ผมคือเก่า นี่ไปหากินของอยู่เขาอะ เสียงรถขึ้นเป็นแปลกๆ โอ้ฮ้อนฮ้อนบ่ไหวมื้อนี้ อากาศฮ้อนจัดๆเลย ต้องแซงต้องแซง บ่เคยตามหลังไผ ยังจวดเหมือนเดิมลูกพ่อ ฮอดแล้วมองกินเขา เบิ่งว่ามีหยังกินโอ้ยมันเบรกมันคือบ่บอกว่า แม่งขี่รถกันตีนนี่เหรอ โอเคผมเดี๋ยวไปเจอกันตอนกลับ ลาไปเลย
2,000 years later.
โอ้โคตรเผ็ด โอเคเราก็กินข้าวเสร็จแล้วเราก็จะไปทำงานต่อครับผม เสียงก็นุ่มมากนะอย่างนี้แหละดีแล้วมันจะได้ปลอดภัยจาก พี่หลวด แต่มันก็มีกระจกกับท้ายสั้นเหมือนเดิมแหละ ปัญหา กระจกตอนนี้กำลังสั่งกระจกอาร์ซิกมาอยู่ข้างละ 5,000 มาว่าอย่างเงี้ยโอ้โห ผมว่าทีแรกผมว่าจะไม่เอานะ แพงโพด 5,000 ข้างละ 5,000 กันคู่ละ 5,000 ผมว่าหรอก โอ้มัน โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ออกไปเยอะนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับไปเจอกันใหม่ปีหน้าเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมเด้อ ขอบคุณหลายๆ
Yeah, you got me feeling numb. I could look at you all day, watch the way them hips sway. Love your body so I pray, don't you dare take it away. Can't control what I say, lost my mind 'cause your frame. Hey girl, what's your name? Lit me up just like a flame. Body in motion, I feel the commotion. Beyond you like lotion, I'm honest and broken. I flow like the ocean, I feel you were chosen to fix me, I'm broken. My heart that you